ถ้าเรามีนวัตกรรมแบบที่ผมพูดถึงได้ ฉีดเข้าที่เปลือกได้ แล้วก็ไปจับกับเอนไซม์แล้วก็กลายเป็นน้ำยางได้ เราจะชอบไหม นะครับนี่คือสิ่งที่เราทำกันแล้วครับแล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับ วันนี้สิ่งนั้นก็คือโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้นช่วยสร้างน้ำยางได้อย่างไรปลอดภัยขนาดไหนเนี่ยนะครับโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้นเนี่ยอินทรีย์เพิ่มประสิทธิภาพพืชและดินนะกระบวนการผลิตใช้เทคโนโลยีนะครับที่จะทำให้เป็นนาโนแท้ได้ก็คือโมเลกุลที่เล็กมากเข้มข้นมากนะครับวัตถุดิบที่นำมาใช้ต้องย้ำอีกทีนะครับไม่ใช้สารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเลย เป็นนะฮะพวกธัญพืชพืชตระกูลถั่วและพืชสมุนไพรบางชนิดนะซึ่งในวัตถุดิบพวกนี้ผ่านกระบวนการปุ๊บมันได้สารอาหารที่มีประโยชน์ก็คือหลังจากกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นแหละนะกลับจากพืชกลับให้สู่พืชเห็นไหมครับมันก็เลยสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะฮะกระบวนการสกัดเพื่อดึงสารอาหารที่มีประโยชน์ล้วนใช้ในเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับคำว่าสกัดเนี่ยถามว่าเอ๊ะเราทำหมักเองได้ไหมเนี่ยมันทำได้ครับแต่มันดึงสารอาหารที่มีประโยชน์มาได้ 20-30% เพราะนั้นเอาไปใช้อีกแล้วด้วยความที่มันเป็นโมเลกุลที่ใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้ก่อ ประโยชน์อะไรมาก ช่วยให้เปลือกยางนิ่มบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะไปทำปฏิกิริยากับเอนไซม์เพื่อสร้างน้ำยางได้อันตรงนี้สำคัญนะครับแล้วก็กระบวนการผลิตเนี่ยต้องกำจัดสิ่งปนเปื้อนด้วยนะครับพวกสารตกค้างอะไรต่างๆนี้ไม่มีผ่านต้องผ่านมาตรฐานนะมีใบรับรองที่ถูกต้องอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆและสำคัญที่สุดเนี่ย สิ่งที่สำคัญเป็นหัวใจก็คือว่านาโนแท้นี่ ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับวันนี้ มันขนาดต้นยางสามารถซึมเข้าสู่ เปลือกได้เนี่ย นะฮะนั่นคือสำคัญมาก นะครับวันนี้เราฉีดพ่นเข้าใบทุกอย่างที่เราเคยเรียนรู้กันมาก็ไปจบกันที่ ต้องตรงปากใบอย่างเงี้ยนะครับไม่งั้นมันก็สูญเสียไปเยอะเพราะโมเลกุลมันใหญ่ แต่วันนี้อันนี้คือเทคโนโลยีนวัตกรรมจริงๆนะครับโมเลกุลเล็กมาก นะย้ำอีกทีนะมันไม่ใช่ปุ๋ยย้ำอีกทีนะครับมันไม่ใช่ปุ๋ยเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพ นะการดูแลดินทุกอย่างแล้วก็ทำปกติของเรานะฮะกระบวนการสังเคราะห์แสงก็ปล่อยเป็นธรรมชาติของเขาไป นะครับแต่วันนี้คือทางลัดที่จะช่วยเกษตรกรได้จริงในเรื่องยางพารานะครับเพราะนั้นวันนี้เองยางพาราต่างๆนะถามว่าถ้าเราใช้โนค่านาโนเซรั่มพืชเข้มข้นปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะกระตุ้นน้ำยางนะโดยที่ไม่ทำลายโครงสร้างต้นนะเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ต้นยางนะต้านทานโรคได้ทนสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงนะเพิ่มผลผลิตในระยะยาวต้นยางสมบูรณ์ไม่ต้องเร่งสารเคมีต่างๆนะครับปลอดภัยไม่ใช้สารเคมีนะเพราะสกัดจากธัญพืชพืชตระกูลถั่วนะครับและก็พืชสมุนไพรซึ่งมีสารอาหารมากับวัตถุดิบต่างๆมากกว่า30ชนิดนะครับยางตายนึ่งแก้ได้ อย่าโค่นทิ้งนะครับ เสียดายมาก เราต้องเข้าใจอย่างนี้ครับ วันนี้อย่าเพิ่งใจอ่อนกับยางตายนึ่งนะพยายามศึกษาเรื่องโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้นให้มากๆ วันนี้เราบางคนบอกโค่นปลูกใหม่ปลูกอย่างอื่นเราต้องเวลารออีกหลายปีนะครับ รออีกกี่ปีครับ วันนี้เรามี 20-30 ไร่เนี่ย ถ้าเราไปมันมีปัญหาเราเอาตัวนี้ไปแก้เนี่ยโอ้โหมันเป็นทางลัดเนี่ย เราจะ คุ้มค่ามหาศาลเลย นะต้องย้ำเลยนะครับตอนนี้นะครับก็ เรื่องโนคะนาโนเซรั่มพืชนอกจากเรื่องกระตุ้นเรื่องน้ำยางนะช่วยฟื้นฟูระบบรากนะกระตุ้นการดูดซึมสารอาหารด้วย โดยเฉพาะปุ๋ยต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้เราจะของเราใส่ลดลาดลงดินอะไรก็ได้นะครับมันก็นำพาปุ๋ยไปด้วย นะฮะหรือว่าผสมปุ๋ยเคมีในการฉีดพ่นขึ้นใบเนี่ยมันก็จะพาปุ๋ยนะไม่ต้องใส่เยอะเจือจาง แล้วก็พากันดูดซับดูดซึมเข้าไปมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับ ฉีดพ่นเข้าเปลือกสามารถเข้าสู่กระบวนการผลิตน้ำยางได้ตามที่ผมพูดนะลดต้นทุนปุ๋ย 50-80% นะครับผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นนะ 40 50% 60% 100% นะครับตามความสมบูรณ์ของณปัจจุบันของต้นยางของเรานะแต่พอใช้เป็นนานๆปุ๊บมันก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพราะมันไม่ใช่สารเคมีสารเร่ง นะครับเพราะมันพืชมันได้สิ่งที่นำไปใช้ประโยชน์ได้ มันก็นำไปใช้ทุกวันที่เหลือเก็บสะสมที่เหลือเก็บสะสม นะครับมันใช้หลักการอย่างนี้นะครับแล้วก็บำรุงลึกถึงรากให้ต้นยางแข็งแรงนะฮะต้นสมบูรณ์กรีด ผ่าแล้งได้นะครับทนทานต่อโรคและสภาพแวดล้อมช่วยฟื้นฟูนะต้นโทรมลดปัญหายางตายนึ่งใบร่วงใบเหลืองนะครับช่วยฟื้นฟูเปลือกแข็งแห้งแตกให้เปลือกนิ่มกรีดง่ายขึ้น เสริมเปลือกเร็วนะครับก็คือเปลือกที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ลำต้นอวบนะพืชเพิ่มการไหลของน้ำยาง ลดการชะงักของน้ำยาง ช่วยเพิ่ม ภูมิต้านทานต้นยางแข็งแรงนะช่วยป้องกัน พวกใบด่างใบจุดใบไหม้นะครับใบเน่ายอดเน่าต่างๆนะช่วยป้องกันเชื้อราหลายชนิดนะครับเรื่องแมลงรบกวนด้วยนะครับช่วยแตกยอดไว นะครับใบหนาใบ เขียวทนนะครับแล้วก็ น้ำยางขาวข้นเปอร์เซ็นต์ดีมีน้ำหนักไม่เป็นฟองพวกนี้นะครับอันนี้คือมีผลหมด นะครับนี่คือโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น